ร้าน
พอถ้า
เอาท่าเหรอ
ก็อุลตร้าแมนก็จบ
อย่ามั่วดิเห็นไหม ยังพูดไม่จบเลยแต่ถ้ามาถ่ายให้นี่ที่ไหน ถ่ายให้ที่ไรพูดพาไปทางนอกทุกทีมาดูค่ะว่ากบได้อะไรมาบ้าง โอเค ชิ้นแรกก็จะเป็น <laughs> เล็บปลอม ไปทีไร กบแบบคนชอบเนาะกบเป็นคนชอบติดเล็บอะทุกคนกบก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแต่อยู่ที่เมืองไทยกบก็ กบก็แปะกบก็ทำอะคริลิกเล็บทำอะไรต่ออะไรต่อเจลต่ออะคริลิกตอนที่อยู่เมืองไทยกบชอบสีมันเนี่ยทุกคน ราคาเท่าไหร่
แปดเก้าเก้า
เออถูกต้อง
เนาะ
ราคาอยู่ที่แปดเก้าเก้าสามีกบจำได้แต่กบจำไม่ได้หรอก ที่เรื่องแบบนี้สามีกบจำได้นะแต่เรื่องบางเรื่องสามีกบจำไม่ได้เรื่องให้อยากจำไม่จำถูกไหมคุณอำนาจโอเคอันนี้แปดเหรียญ แล้วมีเรื่องตลกตลก
ก็นี่ไงวันนี้
อ๋อไม่ใช่อันนี้ อ่าไม่มีไม่ไม่ไม่เล่าดีกว่า อันนี้ก็คือลิปสติกที่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนหรอกหลายๆท่าน beauty blogger ต่างๆแล้วก็ beauty blogger ในอเมริกา beauty blogger ในประเทศไทยนะคะก็กำลังนิยมนะคะเป็น Maybelline นะคะรุ่นนี้เขาบอกว่า เป็นรุ่นที่ติดทนแล้วก็ดูสิดูแท่งมันสวยมากเลยอะทุกคนเนาะแท่งลิปสติกก็คือสวยงามมาก Maybelline New York ก็ราคาเท่าไหร่คุณอำนาจ สิบสองเก้าเก้านะคะทุกคนแท่งนี้อยู่ที่สิบสองเก้าเก้าผมไม่รู้ว่าไฟมัน มันย้อนแสงไหมที่รัก
ไม่ละ
โอเคชิ้นที่สอง
เบอร์
เปิดเหรอ
มันเบอร์อะไร
เบอร์ เบอร์หนึ่งศูนย์ห้ามีการบอกให้เขาบอกเบอร์อีก <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็น beauty blogger จริงๆนะนี่ที่รัก
ลอกเรื่องอีกแล้ว ลอกเรื่อง อย่าลอกเรื่องนะ
โอเคชิ้นที่สามก็คือลิปสติกเหมือนเดิมของกบนะคะกบใช้รุ่นนี้สีนี้อยู่แต่ก็ไม่ให้ไม่ให้ดู มันหมดนะทุกคนกบก็ใช้ แต่กบหาสีเดิมของกบไม่เจอเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เจอมันหมดนะสีนี้เบอร์อะไร เบอร์สิบเก้าไม่มีอ่ะ อันนี้ก็คือสีเดิมที่กบใช้เบอร์อะไร เบอร์สิบแปด อันนี้คือตัวใหม่ อุ๊ยไม่เหมือนกันสี
แอบบอก
เอออันนี้ สิบเอ็ดเออ เอออันนี้อันเออสีดีจางลงมาหน่อยโอเคสีจืดลงมาหน่อย อันนี้ตัวใหม่นะทุกคนส่วนนี้ตัวเก่าก็โอเคนะ ก็โอเคหนูโอเคหนูหนูต้องการสีให้มันซอฟๆลงมาหน่อยสีนี้รู้สึกว่าเข้มไป ก็คือตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ลิปสติกรุ่นนี้ไม่แพงเลยนะทุกคนเพราะทำไมกบซื้อใช้เพราะว่าลิปสติกรุ่นนี้ไม่แพงนะคะราคาดีมากนะ อยู่ที่ เท่าไหร่ อยู่ที่หกเหรียญห้าสิบนะคะทุกคนไม่แพงเลย แล้วก็ชิ้นต่อไป Maybelline อีกแล้ว ดินสอเขียนคิ้วนะคะ จะเป็นสีนี้ ตอนนี้กบเปลี่ยนสีผมมั่วๆซั่วๆของกบไปหมดเลย กบมากบก็ใช้อ่า อะไรนะที่เราที่เปลี่ยน สีผมของเอ่อ L'Oreal L'Oreal อะไรนะ
Yeah.
อะไรอะไร
เออพูดว่าถือ
ของ L'Oreal นะคะ ทุกคนมันเป็น เปลี่ยนสีผมแบบง่ายๆ ก็เลยซื้อมา เอ่อมาใช้มาค่ะ ก็เลยแบบเปลี่ยนที่นี่ผมมันก็เลยต้องใช้สีนี้ ก็คือสี่ชิ้นนี้นะทุกคนมาจากร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นมาจากร้านอะไรนะคะคุณนายมาศพูดใหม่ทีสิคะ
ก็บอกว่า Ulta Ulta
อ๋อท่าอ๋อท่า
แมน
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้กบไม่รู้นะ อันนี้เขาแถมมา อันนี้กบก็ไม่เคย ยี่ห้อนี้กบไม่เคยเห็น แล้วกบก็ยังไม่อ่านว่ามันใช้ยังไงนะทุกคนมันก็เป็นเหมือนรีแบบเอามาลองทดสอบทดลองนะทุกคนเนี่ยเขาให้มาสี่ตัว แบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นกันแดดเพราะว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้รู้เพราะว่ามันเขียนว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบนะ นี่ค่ะทุกคนได้ของมาเท่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นอยู่ในราคา สี่สิบเหรียญนะทุกคน สี่สิบเหรียญนะ จริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้มันมีแบบหลายแบรนด์มากเลยนะทุกคน แต่เผอิญว่ากบอยากได้ลิปสติก ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะ ก็เลยเออแวะเข้าไปซื้อ ก็เลยเออ เดินไปเดินมาเขียนดินสอเขียนคิ้วหมดก็เลยบอกว่า อ่ะดินสอเขียนคิ้วหมดก็เลยไปซื้อดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เลยซื้อกบก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ แล้วก็ลิปสติกหมดก็เออไปซื้อ ก็คือแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปเดินน่ะ ทุกคนก็เลยเออโอเค ไปซื้อก็เลยแวะซื้อนิดหน่อย โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ